เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
เสียดายเนาะ FC เพิ่นมาเหมือนเช้าบ่เห็น
โอ้
FC เสีย
ไปกินน้ำกินทาเลยครับ
กิน
กาแฟล่ะครับ กาแฟได้ปะ กาแฟครับ
อันโบเสียเล่ฟังแน่ว่าไปมาจากเต้นแล้วโบเราฟังนะไปมาสามเต้นแล้วบ่ได้
ไปมาสามเต้นแล้วจ้ามาผ่านเต้นนี่ล่ะ
เอ้าอีหลีบอกไปมา3 ล้าน โอ้มาซื้อรถล้านสี่ อ๋อคือซื้อแพงเลยครับ <laughs> ล้านสี่ <laughs> 4 ล้านเลยบอกครับ <laughs> เอารุ่นไหนครับ เอารุ่นไหน
พี่โมจ้า
อ๋อคัน
วีโว่
นั้นเหรอ
ใช่
จ้า
โอ้ไหนครับไอเซลล์คนไหนทำให้ผ่านเนี่ย จะขึ้นเงินเดือนให้ โอ้เซลล์สุดตาสุดเก่ง
จาก300เป็น350นะครับ
<laughs> ขอบคุณครับ อันรอรับรถเลยใช่ไหม
รับแล้วครับเมื่อเช้ามาไม่เจอเสี่ยเขาอยากเจอเสี่ยแฟนแกแนะนำมาว่าต้องไปหาเสี่ยเล่
โอ้ เหรอ
ติดตามมา
โอ้ขอบคุณอะไรครับ
แต่ว่าผมติดเสื้อแกอยู่ตัวหนึ่งนะเจ๊ให้ตัวหนึ่งแต่ว่าผมว่า
เอาเสื้อเอาอีกเอาอีก
ถ้าเจอเสี่ยผมจะขอให้
ให้อีกสองตัวเลย
ให้อีกสองตัว
ขอบคุณครับขอบคุณครับเอาจะไปดูรถหน่อยว่าคันไหนเซลอันไปไหนแล้วเซลอันทำไมไม่มาล่ะเซล
ไปดูรถ อันมาดิอัน
อันมา
มา
พี่มีมาแล้วเดี๋ยว
ไม่จับรถเข็นมือเปื้อนเขาไปล้างมืออยู่
มาแล้ว มาแล้วมาแล้วพี่มาแล้วเซลอัน มาหา FC หน่อยเร็วเอามันสวัสดีหน่อยพูดจักบ่ครับ
สวัสดี
เคยเห็นบ่ครับ
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ ว่าไงเนาะ ว่าไงครับ
ลูกค้ามารับรถพี่ให้บอกลูกค้าเนี่ยรับรถให้ลูกค้ามารับรถ
อวยพรลูกค้าหน่อย
โอ้
หน่อย
ขอให้มันหมานโชคกันหมานเด้อครับ เอานำรถที่เต็นท์มังกรไปฉี่นะครับ นำรถที่เต็นท์มังกรของพ่อผมไปฉี่ขอให้โชคกันหมานนะครับ ขอให้โชคกันหมาน ครับผม
ใครสนใจทำยังไง
สนใจก็มาซื้อทักมาได้ที่เต็นท์มังกรทุกสาขานะครับอุดรธานี
พูดเป็นคำเดียวจริงๆด้วย
ครับ เขต
เออต้องถามว่าเศร้ากินตำปลาแล้วเปล่าครั้บ
อ๋อเศราแล้วเศร้าแล้ว
ไอ้เศร้าแล้วเปล่าครับ
เศร้าแล้วครับ ย่ามอยากกินเลี้ยงสิพออยากก็กิน
เออ
ครับ
ครับขอบคุณนะครับ
น่ารักไหมลูกค้าน่ารักไหม
น่ารักครับ
แล้วคนไหนน่ารัก
นั่นแหละ
เฮ้ย เอาเสื้อสองตัวครับ
นี่คอลเลคชันใหม่
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ อีกสองตัวครับครับเอามาดูคันไหนคันนี้ราคาเท่าไหร่นี่
ราคา 499,000
499
แต่ว่าลดให้เขาเหลือ 444,900นะเสี่ยลดให้ 50,000
โอ้โห นี่น่าล่ะไปตรงไหน เขาไม่ขายให้ผมลดให้50,000เลย
ราคา 499,000 ที่ผมโทรหาเสี่ยว่าลูกค้าไม่มีดาวแต่ว่าเขาอยากได้กับเสี่ยเป็น FC เสี่ย ผมเลยว่าขอลด 50,000 ได้ไหมเสี่ยตอบมาเคคำเดียวผมขายเลยครับ
อ๋อกูเมาอยู่หรือเปล่า
ประมาณ6 ทุ่มครับเสี่ย
เรียบร้อย
โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวไปเงินเดือนต้องไม่ได้ลดขึ้นแล้วล่ะกูดูแล้วเงินเดือนก็ต้องลดลงแล้ว